สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 17 สำหรับวันที่ 17 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 8 นะครับผมวิ่งรูด 9 กับ 4 สายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวคือ 8 นะครับผม เลขที่ออก 3 3 9 8 4 6 3 3 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัว แล้วก็ 98 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 8 4 6 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมสำหรับตัวเด่นมาครบนะครับผม 3 ตัวเกือบแตกนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 948 ออก 846 สลับหัวนะครับผมเลข 9 กลับหัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 19 เลขในตารางจะมี 3 7 6 8 9 5 นะครับผม จะอยู่ที่ 6 9 แล้วก็ 3 สำหรับ 6 นะครับผม มี 6 1 6 2 6 5 และก็ 6 7 สำหรับ 9 นะครับผม 91 92 95 และก็ 96 สำหรับ 3 นะครับผม 32 34 35 36 และก็ 39 ในชุดกันนะครับผมจะมี 60 97 แล้วก็ 38 นะครับผม เบิ้ลมี 66 99 แล้วก็ 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม578 875 นะครับผม691 165 632 แล้วก็ 693 แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผมวิ่งรูด 9 กับ 3 เม็ดเดียวนะครับผมคือ 6มี 67 65 นะครับผม 61 95 96 92 39 36 34 แล้วก็ 35 สำหรับในชุดกันนะครับผม 60 97 แล้วก็ 38 เบิ้ล 66 99 3 ตัวนะครับผม 875 691 แล้วก็ 693 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ